การดำเนินชีวิต ให้อยู่รอดปลอดภัยในสังสารวัฏ เราก็จะต้องรู้ว่า สิ่งไหนน่ะเป็นบุญ สิ่งไหนน่ะเป็นบาปอกุศล และดำรงตนให้อยู่ในเส้นทางแห่งบุญ เส้นทางแห่งความดี เพราะถ้าไม่รู้ในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยพลาดพลั้ง ไปทำบาปอกุศล ทำให้ชีวิตมัวหมองได้ เมื่อไม่รู้ก็ต้องแสวงหาผู้รู้ เข้าไปสอบถามในสิ่งที่สงสัย ที่สำคัญ ต้องหมั่นเข้าไปหาผู้รู้ภายใน คือพระธรรมกาย โดยวิธีการหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แสวงหาความรู้แจ้ง ที่เกิดจากปัญญาบริสุทธิ์ แล้วเราก็จะได้เข้าถึง ผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งภายใน จะได้แนวทางที่ถูกต้องสมบูรณ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในกุลสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรพชิตผู้มีศีลทั้งหลาย เข้าไปหาสกุลใด มนุษย์ในสกุลนั้น ย่อมประสบบุญเป็นอันมาก โดยฐานะ ห้าประการ คือ สมัยใด บรรพชิตผู้มีศีลเข้าไปหาสกุล จิตของพวกมนุษย์ย่อมเลื่อมใส สมัยนั้น สกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติ ปฏิปทาที่ยังสัตว์ ให้เป็นไปพร้อมเพื่อสวรรค์ สมัยใด บรรพชิต ผู้มีศีลเข้าไปหาสกุล พวกมนุษย์ พากันลุกต้อนรับ กราบไหว้ ให้อาสนะ สมัยนั้น สกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติปฏิปทา ที่ยังสัตว์ให้เป็นไปพร้อมเพื่อเกิดในสกุลสูง สมัยใด เมื่อบรรพชิตผู้มีศีล เข้าไปสู่สกุล พวกมนุษย์ย่อมกำจัดมลทินคือความตระหนี่ สมัยนั้น สกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติ ปฏิปทาที่ทำตน ให้เป็นไปพร้อมเพื่อความเป็นผู้มีศักย์ใหญ่ สมัยใด เมื่อบรรพชิตผู้มีศีล เข้าไปสู่สกุล พวกมนุษย์ จัดของถวายตามกำลัง สมัยนั้น สกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติปฏิปทา ที่ทำตนให้เป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีโภคทรัพย์มาก สมัยใด เมื่อบรรพชิตผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุล พวกมนุษย์ ย่อมไต่ถาม ฟังธรรม สมัยนั้น สกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติ ปฏิปทาที่ทำตนให้เป็นไปพร้อม เพื่อความเป็นผู้มีปัญญามาก อานิสงส์การได้เห็นสมณะ มีบันทึก เอาไว้ในพระไตรปิฎกมากมาย เช่น เพียงได้เห็นพระพุทธเจ้า ชั่วครู่เดียว เห็นแล้วก็บังเกิดความเลื่อมใส ครั้นละโลกไปก็ได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าความเลื่อมใสนั้น แสดงออกมาทางกายและวาจา ผลแห่งการเห็นสมณะ ก็จะทับทวีมากยิ่งไปกว่านั้นอีก เหมือนดังพุทธวจนะ ที่หลวงพ่อได้ยกขึ้นกล่าวอ้างข้างต้นนั่นแหละ เช่น ถ้าหากเราเห็นเพียงชั่วขณะ ได้เห็นท่านเดินผ่านไป หรือเราเผอิญเดินไปเห็นท่าน แล้วก็แสดงความเคารพประนมมือไหว้ โดยจิตที่เลื่อมใส หากไม่สะดวกในการกราบก็ประนมมือไหว้ ถ้าไหว้ไม่สะดวกก็แสดงความเคารพ ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เช่น หลีกทางให้ท่านก่อน อย่างน้อยที่สุด ก็แลดูท่านด้วยจิตที่เลื่อมใส นี่เป็นกริยาที่จะทำให้ เกิดบุญกุศล เกิดสิริมงคลแก่ตัวเรานะจ๊ะ ทีนี้ เรามารับฟังกันต่อ ถึงเรื่องการเห็นสมณะ ของพระเจ้าอโศกมหาราช ว่าผลแห่งการได้เห็นสมณะน้อยคือสมณเณรนิโครธ พระองค์ได้ทำความเลื่อมใส ให้เห็นเป็นรูปธรรม ที่ปรากฏแก่ชาวโลกอย่างไรบ้าง พอพูดถึงสมณเณรนิโครธครั้งใด หลวงพ่อก็รู้สึกปลื้มปิติใจทุกครั้ง เพราะท่านเป็นต้นบุญ ต้นแบบของสมณเณร ผู้เป็นเหล่ากอของสมณะ เป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืด ที่พลิกใจของพระราชา ให้หันมาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และผลแห่งความเลื่อมใสในครั้งนั้น ได้ส่งผลอันยิ่งใหญ่เรื่อยมาจนถึงพวกเราในปัจจุบัน เรื่อง ก็มีอยู่ว่า เมื่อพระเจ้าอโศก เกิดความศรัทธาในสมณเณรนิโครธแล้ว ก็ได้นิมนต์พระมาฉันในพระราชมณเฑียร ยิ่งเห็นกิริยามารยาท ที่สงบสำรวม เห็นอินทรีย์ที่ผ่องใสของภิกษุสงฆ์ทุกรูป ก็ยิ่งปีติ รู้สึกว่า ได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญจริงๆ พระองค์ทรงรับสั่งให้สร้างมหาวิหาร ชื่อว่าอโศการาม ทรงตั้งพัดไว้เพื่อถวายภิกษุหกแสนรูป มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ทรงถวายมหาทาน ที่อโศการาม ท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์ ท่านได้ตรัสถามปัญหาว่า ท่านผู้เจริญ พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงแล้ว มีประมาณเท่าไหร่ พระสงฆ์ถวายพรว่า มหาบพิตร พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงแล้วนั้น มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระราชาทรงเลื่อมใสในพระธรรม จึงรับสั่งว่า จะบูชาพระธรรมขันธ์ แต่ละขันธ์ด้วยวิหารแต่ละหลัง ทรงสละพระราชทรัพย์ถึงเก้าสิบหกโกฏ รับสั่งผู้อำมาตย์ ให้ส่งพนักงานไปช่วยกันสร้างวิหาร แปดหมื่นสี่พัน หลังไว้ในพระนคร แปดหมื่นสี่พัน นคร ส่วนพระองค์เองได้ทรงเริ่ม การงานในอโศกมหาวิหาร ในอโศการาม เมื่อมหาวิหาร แปดหมื่นสี่พัน หลัง สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทรงรับสั่งให้ประกาศ ทั่วพระนครว่า อีกเจ็ดวัน จะมีการฉลองพระวิหาร ขอให้ประชาชนทั้งหมด จงสมาทานศีลแปด เพื่อเตรียมการฉลองพระวิหาร พอครบเจ็ดวัน พระราชา มีหมู่เสนามาตย์หลายแสน ซึ่งแต่งตัวด้วยเครื่องอลังการทุกอย่าง เสด็จเที่ยวชมพระนคร ที่ตกแต่งประดับประดาเป็นอย่างดี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระวิหาร ได้ประทับยืนอยู่ณท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ภิกษุที่ประชุมกันในขณะนั้น มีประมาณแปดสิบโกฏ ภิกษุณีมีประมาณเก้าล้านหกแสน เฉพาะภิกษุเพื่อเป็นพระขีณาสพประมาณแสนรูป ท่านพระโมคคัลลีบุตรติสเถระ ได้ทำปาฏิหาริย์ ชื่อว่าโลกวิวรณ์ คือการเปิดโลกสามให้พระราชาได้ทอดทัศนา พระราชาประทับยืนอยู่ที่อโศการาม ทรงเหลียวดูตลอดทั้งสี่ทิศ ได้ทอดพระเนตรเห็นชมพูทวีป มองเห็นพระวิหาร แปดหมื่นสี่พัน หลังที่รุ่งโรจน์ อยู่ในการบูชา ในการฉลองพระวิหารอย่างโอฬาร ทรงประกอบด้วยปีติ ปราโมทย์ใจเป็นอย่างมาก จึงตรัสถามภิกษุสงฆ์ว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ในพระศาสนา ของพระโลกนาถเจ้าของเราทั้งหลาย มีใครบ้าง ได้สละทรัพย์ บริจาคทานมากมายเหมือนอย่างนี้ พระมหาเถระถวายพระพรว่า มหาบพิตร ขึ้นชื่อว่า ผู้ถวายปัจจัย ในพระศาสนาของพระทศพล เช่นกับพระองค์ ในเมื่อครั้งพระตถาคตเจ้า ยังทรงมีพระชนชีพอยู่นะ ไม่มีใครเลย พระองค์เท่านั้นทรงมีการบริจาคที่ยิ่งใหญ่ พระราชาทรงสดับคำของพระเถระแล้ว ก็ยิ่งเกิดความปีติ จึงทรงดำริว่า เราได้ถวายปัจจัยมากที่สุด เรากำลังยกย่อง เชิดชูพระพุทธศาสนา เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย เราก็จะได้ชื่อว่า เป็นทายาทแห่งพระศาสนาหรือยังหนอ ว่าแล้วก็ตรัสถามภิกษุสงฆ์ว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ โยมน่ะเป็นทายาทแห่งพระศาสนาแล้วหรือยัง พระเถระถวายพรว่า มหาบพิตร ผู้ถวายปัจจัยได้ชื่อว่าผู้อุปถากเท่านั้น ผู้ใด พึงถวายจตุปัจจัย กองตั้งแต่แผ่นดิน สูงจรดถึงพรหมโลก ผู้นั้นก็ยังไม่ถึงความนับว่า เป็นทายาทในพระศาสนาได้ ส่วนบุคคลใดให้บุตรผู้เป็นโอรสของตนบวช บุคคลนี้เนี่ย ท่านเรียกว่า เป็นทายาทแห่งพระศาสนา พระเจ้าอโศก เมื่อได้ฟังวิสัชนาเช่นนั้นแล้วเนี่ย ก็ปรารภกับพระกุมาร ซึ่งตามปกติก็มีพระประสงค์ อยากจะผนวชอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้โอกาส ครั้นพระบิดาตรัสถาม พระกุมารก็เกิดมหาปิติ ที่ตนจะได้โอกาสบรรพชา จึงทูลขออนุญาตบรรพชา เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว มหินทกุมาร พร้อมด้วยพระธิดา สังฆมิตาก็ออกบรรพชา บวชได้ไม่นานก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่นั้นมา พระเจ้าอโศก ก็ได้ชื่อว่าเป็นญาติกับพระศาสนา และก็ช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนา อย่างเต็มที่เต็มกำลัง พระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรือง ไปทั่วชมพูทวีปอีกครั้งหนึ่ง ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ ในการสังคายนาพระไตรปิฎก ส่งพระธรรมทูต ไปเผยแผ่ต่างประเทศทั่วโลก แล้วก็ส่งพระโสณเถระ กับพระอุตรเถระ มาที่สุวรรณภูมิ ซึ่งคือแถบประเทศเขมรไทยลาวพม่านี้เอง เห็นไหมจ๊ะ ว่าการได้เห็นสมณะ เห็นสมณเณรผู้เป็นเหล่ากอของสมณะ เป็นสุดยอดแห่งการเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะนั่นคือทางมาแห่งบุญกุศล ที่ทำให้เราได้สติ ไม่ประมาท ชื่อว่าได้บูชาพระรัตนตรัย ผลบุญนั้นก็จะส่งให้ เราถึงพร้อมไปด้วยมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติและก็นิพพานสมบัติ เพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลาย ได้เกิดในยุคสมัยที่ยังมีสมณะเหลืออยู่ นับว่าเป็นผู้มีโชคอันประเสริฐแล้ว ก็อย่าได้ดูเบา เวลาเห็นพระบิณฑบาต ผ่านมาหน้าบ้านของเรา ท่านมาโปรดเราในยามเช้า เพื่อนำบุญมาให้เราถึงหน้าบ้านแล้ว ก็ให้หมั่นทำบุญตักบาตร ถวายทานกับท่าน ด้วยความเคารพเลื่อมใส ให้ทำกันอย่างเต็มที่ เต็มกำลัง อย่าได้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์